โอ้ 370
370ผ่านไปครับ
องศากล้องยังบ่สูงเลย
บั้งไฟบั้งนี้เป็นของทีมงานช้างเผือกครับ โอ้ย เนียนเหลือเกิน
ที่ลี่เลยจ้ะ
อ๋อ ยอมไปทางนี้บ่โจก
แม่น
ถ่ายไป ถ่ายไป ยายหมุน
โอ้ย อุ้ย สมบูรณ์แฮง
พอแล้ว พอแล้ว
อุ้ย ระบบโค้งสุดยอดเลยอ่ะ 50 80
เขาอึ้งบ่นี่
องศาเขาอึ้ง
โอ้โห เนียนแฮง การเดินทางนี่เนียนมากๆ
ดูเขา
โอ้ย มันคือขรุขระแท้
ทางมันเป็นตะปุตะปินี่
ต้อง มาในทิศทางเดียวกันกับ ส.ราชวงศ์เลยครับ ยิงออกมาทางซ้ายของฐาน ไปยังทิศตะวันตกนะ องศาแชมป์เพิ่นว่า เพราะว่าตอนนี้ ส.ราชวงศ์นำอยู่นะครับ 425 บ่จอย
แม่น
มาในองศานี่แหละครับ ช้างเผือกเห็นว่าองศานี่น่าสิได้เวลาหลาย ก็เลยยิงมาทางนี้เลยครับ ลุ้นกันไปครับพี่น้อง เนื่องจากเลขกำกับสูงเหลือเกิน
บวก 80
เท่าไหร่ก็
บวก 80
เท่าไหร่
50 80
นะครับ เลขกำกับ 50 80 สำหรับช้างเผือกครับ ลุ้นกันยาวๆเลยครับ บั้งนี้ บ่ไกลแน่นอนครับเพราะว่ากสิไหลเข้ามายังฐาน เป็น ยิ่งไปหาลมครับให้ลมส่งมาครับ
150ผ่าน
ถือว่าเป็นองศาเก่ง นี่ลมหอบมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เหตุผลที่สราชวงศ์ในหลายก็คือว่าลมอุ่ม ลมแบก สังเกตได้ครับบั้งไฟที่มาทางซ้ายมือของพี่น้อง กล้องนี่ซูมสุดนะครับ ถือว่าสูงครับ
180ผ่านไป
เท่าไหร่ก็
180ผ่าน
180ผ่านไป เอาครับมาลุ้นกันครับสีไลสราชวงศ์ได้บ่ติดตามครับ เท่าไหร่ก็
200
200ผ่านไป เอาเขาอึงนะครับ
สิได้กินอึ่งได้บ่
สร้างสิกินอึงบ่พี่น้องติดตาม <laughs> เอา เล่นกันบ่แอดจอย
บอกบ่
ฮะ เอาว่าสร้างกินอึงเอา
โอ้ยองศากล้องขนาดนี้สิบ่หลายคักบ่
นะครับกล้องยังแงหนาที่ดีเลยครับ ตกแบบ ยี่ล้อฐานนี่แหละครับ
มันสิมาหาหมู่ไทเราบ่ล่ะ
บอครับ
ตื่นเบิดหาหมู่เห็นนก
เอ้ย เบา250ผ่านไปครับ เคลื่อนนิดเดียวครับ กล่องบ่เมื่อย เบิ่งสาย แบตให้แน่ใจ
โอ้ยเลขที่
เบิ่งที่หนึ่งเลยบ่
เลขที่อันนี้ไว้นี่มองข้ามไปเลย ลุ้นอึ่งไปเลย เฮ็ดดีดีได
สุดยอดครับ บังร่องสุดท้ายเห็นปะ
แม่น
ของมือครับ300ผ่านไปครับสำหรับช้างเผือกครับตอนนี้
โอ้ ย
กำลังสิลุ้นแชมป์ครับ
องศากล้องยังสูงอยู่เลยอะ
แชมป์อึ่งไข่นะมาลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิไลสราชวงศ์ได้บ่
ได้ 100%
นะครับ เพราะว่าสราชวงศ์เฮ็ดไว้425วินาทีนะครับองศาเดียวกันเลยกับช้างเผือกไป นะครับ ยิงออกไปทั้งสายของฐาน
พอแล้วขนคิงลุกสุดยอดของเราอีหลี
นะครับ เบา เห็นตั้งแต่คืนนี้โอ้ยเนียนตาเหลือเกิน แต่ยังอยู่สูงนะครับ เล่าก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ มีแตกน้อยๆนะครับ หางนี่สภาพเนียนเลยครับหาง
โอ้310
370ผ่านไปครับ
องศากล้องยังอยู่สูงเลย โอ้ย ตีลังกาลงแบบเนียนๆ 410ชนะสอบ่หวุดหวิดเดะนี่ 20
อาจจะเป็นความเบานะครับ ผมสิล็อกกล้องไว้นะครับพี่น้อง สิล็อกกล้องไว้นะครับหนึ่งสองสามนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ตาม
ปลายไม้ บู
โอ้ย
45
445 ครับ
โอ้แชมป์
แชมป์เปลี่ยนมือครับนะที่หนึ่งของมือนี้เป็นของทีมงานช้างเผือกนะครับคว้าแชมป์ไป โอ้โห สุดยอดนะครับ สุดยอดครับพี่น้อง